ตัวหน่อยชื่ออะไร
ชื่อเพชรมรกตครับ
ค่าย
ค่าย
เลขากอล์ฟแปดริ้ว
ค่ายกอสตัน
ไฟนี้ซ้อมมากี่วัน
ทำมาเดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายกอสตัน
กอล์ฟไทตันเลยมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเราบ้าง
ค่าย
มีพวกใครบ้าง พี่ๆเพื่อนในค่ายเชียร์กันใช่ไหม ตอนนี้
ค่ายใช่
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ11 ปี
สูงเท่าไหร่
142ครับ
น้ำหนักปล่อยๆกี่กิโลครับ
53ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ตายบูครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับ F16 เนาะเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยแล้วเราได้ดูยังเขาเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหนดูยัง
ยังไม่รู้
ไม่ได้ดูเลยเหรอเดี๋ยวตอนเย็นต่อยกับเขาเนี่ยวางเกมวางแผนไงดี
รอดูในเวทีครับ
ก็เดี๋ยวต่อยตามสไตล์ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแก้ไขอาวุธเข้าเบอร์ทีเนาะล่าสุดเราต่อยที่ไหนมา
ต่อยที่
ฐานอากาศป่ะ อ๋อต่อยกบินบุรีอันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่าง
ต่อยเวทเท่าไหร่
32
32วันนี้ต่อยเวท31เนาะเมื่อกี้ลองสอบตาช่างแล้วเป็นไงบ้างเกินหรือขาด
เดือน
เกินอยู่ 0.6 ใช่ป่ะก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายเป็นไงตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
90
90% สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่าย ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณ31
ไม่ถ้าเป็นโลโลหนึ่ง2 โลคุมกี่กิโลได้
2 โล
2 โลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
8 ไฟต์ครับ
เท่าไหร่นะ
8 ไฟต์
8 ไฟคนจังหวัดอะไรเรา
ศรีสะเกษครับ
เด็กศรีสะเกษอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อยฝากเชียร์หน่อย
เป็นกำลังใจให้ผมนะครับเป็นที่สุด
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับโอเค